สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Monali Dream นะคะสำหรับคลิปนี้ของเราเนี่ยก็จะมา reaction กันนะคะ เรื่องของ KinnPorsche The Series นั่นเองเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Be On Cloud นะคะ ก็ล่าสุดเขาได้มีการอัปเดตนะคะ ทางรูปภาพทาง ไอ จี เนาะก็จะเป็นรูปของ Bible Bill ที่นั่งอยู่ในอ่างนะคะ แล้วก็อัพมาด้วยกันพร้อมกับคลิปใหม่ในช่องของ YouTube เลยนั่นเองเนาะวันนี้เราก็จะมาทำ reaction ของคลิปใน YouTube กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปดูด้วยกันได้เลยค่ะ
And I will consume you.
อืมชื่อคลิปนะฉันจะกลืนกินเธอนะคะ แบบ <laughs> แค่ชื่อคลิปก็อ่าเวกัสทักต่อจากคราวที่แล้ว แน่ๆแล้วเสียงอันนี้แบบไวโอลินความแบบลึกลับมากเลยอะตื่นเต้นนะทุกคนอุ้ยอุ้ยเอาแล้วแพ้แล้วเอาแล้วเวกัสโอ้ยบีบคอทำไมหนึ่งหน้าเวกัสดูสะใจมากเลยทุกคนอุ้ยเวกัสจริงๆอันเนี้ยหน้าแบบเนี้ยคือแบบดูดูดิดูดิดูดิโอ้ค่อยๆลูบไล้ไปนะโอ้ยแล้วบิวหายใจแรงอ่ะอ้าวเวกัสพีทจบไปแล้วจ้าขอหายใจก่อนเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ได้ดูคลิปกันไปเนาะคือบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นมากคือแบบ damage แรงมากคู่เวกัสพีทคือโอ้โหฉันถึงกับร้องกรี๊ดเลยทุกคนคือแบบเป็นอะไรที่โอ้โหมันไม่ต้องพูดอะมันไม่ต้องพูดมันเห็นหน้าเลยอะและยิ่งแบบว่าจังหวะแบบคือมันก็จะมีให้ย้อนรำลึกไปเนาะเป็นแบบภาพเก่าอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้คือเราได้มีการอ่าไปย้อนดูแลมันจะมีความต่อเนื่องกันกับอ่าคลิปของคราวที่แล้วที่เป็นของเวกัสเนาะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนมันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่าฉันจะกลืนกินเธออะไรเงี้ยเออแล้วก็อ่ามันคลิปอะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าคราวที่แล้วคิดอยู่ว่าเวกัสนั่งมองอะไรบางอย่างมองอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เออแต่แบบรอบนี้ก็มาเฉลยแล้วว่านั่งมองพีทอยู่ นั่นแหละทุกคนก็คือเอ่อเนาะแล้วก็หลังจากที่หลังจากที่แบบว่ามองเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยนะก็จะมีการแบบขยับเข้าไปอย่างเงี้ยขยับเข้าไปหาแล้วจังหวะขยับเข้าไปหาคือแบบ สายตาคือสายตาแบบขยับตอนขยับอะสายตาเวกัสเลยทุกคนเป็นสายตาที่อ่าถ้าให้นึกภาพนะให้ให้เราจินตนาการเองของเราเลยนะจะเป็นสายตาตอนที่แบบ อ่าเวกัสอะอยากได้อะไรบางอย่างจากพีทเนาะอยากได้จากพีทแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมใช่ไหมได้อะไรเงี้ยสะใจเลยเออเป็นสายตาแบบสะใจอะแล้วสักพักคือมือก็ลูบไปมือก็ลูบไปแล้วก็แบบ หน้าก็จะมีความผ่อนคลายผ่อนคลายเหมือนแบบเออเหมือนได้แล้วได้ในสิ่งที่แบบอยากต้องการแล้วจากตอนแรกที่เหมือนแบบเออไม่ยอมใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วสักพักก็ได้แล้วเออแล้วแบบบิวคือแบบบิวคือหายใจแรงมากทุกคนหายใจแรงจนโอ้โหในหัวฉันคิดดีไม่ได้เลยอะซึ่งนักแสดงแสดงดีมากทุกคนกลับมารอบนี้คือทุกคนแสดงได้แบบว่านึกถึง character นึกถึงตัวละครมากๆเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาขอดูอีกรอบนะเพื่อเป็นการแบบเก็บ detail เพราะว่าเมื่อกี้มัวแต่แบบมัวแต่มองหน้าทุกคนก็เลยแบบไม่ไม่ ขอขอดูอีกทีนะ เนี่ยคือแบบเห็นหน้าไหมเห็นหน้าเวกัสไหมทุกคนหน้าแบบ หน้าแบบเพื่อ เออแล้วโอ๊ยแล้วดูมือค่อยๆไล่ไปโอ๊ยมือค่อยๆไล่ไป เดี๋ยวดูหน้าแบบหน้าแบบว่าเออแล้วแล้วดูสายตาพีทนะสายตาพีทคือแบบยังไม่ยอมนะตอนเนี้ย พีทยังไม่ยอมแล้วหน้าเวกัสแบบไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ใช้แบบบังคับอะเออเป็น feel บังคับทุกคน แล้ว ฉันดูฉันก็เขินอีกรอบเลย เออนี่ แล้วโอ้โหแล้วแบบ ท่าทาง inner คือแบบ เนี่ย ช็อตนี้ฉันคิดดีไม่ได้ แล้วดูเห็นปะแล้วดูหน้าหน้าเวกัสนะไม่ได้ร้ายเหมือนตอนแรกแหละหน้าเวกัสเหมือนโอเคแหละ นั่นแหละ คือหน้าเวกัสเป็นหน้าที่แบบว่าเออเหมือนแบบได้ได้อย่างที่ใจหวังแล้วอะไรแบบนี้อย่างที่แบบที่คิดไว้แบบยอมศิโรราบต่อฉันแล้วสินะอะไรแบบเนี้ยโอ้ยคือแบบดีมากเลยนะคะคือเราแบบ damage แรงกว่าของคู่คินพอร์ชอีกเพราะว่าคู่คินพอร์ชจะเป็น feel แบบว่าชวนให้เราสงสัยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีแบบ action ต่อสู้กันเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่เวกัสพีทอะเนาะด้วยความที่ อืมนั่นแหละอ่ะนะเวกัสด้วยความที่เวกัสพีทอะมันมันแบบมาเจอแล้วแบบว่ามันอยากจะมีความเอาชนะของเวกัสไงมันก็เลยมีแบบมันมีก็เลยมันจะมีซีนนี้ในซีรีส์ไปอ่าในในนิยายไปอีกอย่างเงี้ยนะก็รอติดตามนะทุกคนคือเราก็รอติดตามมากคือตอนนี้อยากจะให้เปิดกล้องแล้วเพราะว่าอยากจะดูแล้วอ่ะคือแค่แค่ teaser แค่ตัวอย่างก็คือแบบน่าดูแล้วอ่ะนี่ยังไม่รวมแบบไม่รู้จะมีคู่อื่นมาอีกไหมนะนี่ก็คือรอรอคู่อื่นอยู่ด้วยนะแต่ก็คิดว่าน่าจะมีมา อาจจะคิดว่าน่าจะมีมาอยู่เรื่อยๆนะเหมือนแบบเป็นการแนะนำตัวละครอีกรอบนึงอะไรแบบเนี้ยนะก็แบบอาจจะอาจจะมาช่วยแบบว่าเหมือนขยายความความเป็นตัวละครความเป็น character ต่างๆลึกขึ้นมากกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าก็คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รอติดตามคู่อื่นต่อไปนะคะก็วันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบฉากไหนนะของคู่เวกัสพีทนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะมาแชร์กันหน่อยว่าแบบเพื่อนๆชอบแบบเห็นแบบดูแล้วแบบรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะแล้วก็แบบว่า เออชอบฉากไหนแบบว่าในนิยายกันบ้างอีกก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะเวลาที่มันมีตอนใหม่ๆออกมาเนาะเราก็จะมาทำเป็นคลิป reaction ต่อไปนะคะสำหรับ KinnPorsche The Series รอติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย